หลายข้ออยู่ติ
แม่น
พี่หนูแม่นได้เงินหลายแล้วติปีนี้
ก็เอาไปให้พวกงานบินต้มแหน่นี่แหน่
เพิ่นขายอั่น ขายเป็นเทื่อละ50 บาทแต่ยามขายเป็นถุงเป็นถุง
กองละ20อันใดใส่ถุงขายใส่ถุงบ่ได้ขายเสียเด้
ติ
ใส่ถุงไม่ได้พวกคนนี้ออกไป
เฮ็ดใส่ขวดนั่นขาวๆน้อยๆไว้มันก็กินคาบละ เที่ยพอดีเนาะ
คาบละเที่ยคาบละมื้อ
ขวดละคาบพอดี
ยายไม้ก็เอาหน่อใหญ่ๆไปต้มจืดเด้อ
เลากินดีเฮือนเลาไปแต่มันเฮ็ดอยู่ดอก
แต่ไปผัดแต่ต้มเนาะ
แต่ว่าแบนมันเอาไปแกงบ่พอมันหันมีคนกิน ผู้เฒ่าก็บ่กินนำเนาะก็บ่มันเฮ็ดแล้ว ผู้เฒ่าบ่กินจักคนบ่เห็นแม่เฮียมก็บ่กิน
ผู้เฒ่าบ่กินจักคนติ
แม่นายก็บ่กินแม่บ่มันเฮ็ด แต่ว่าเฮือนเลานั่นกินดี หน่อไม้ส้มนี่แม่มันเก็บได้โดนคักกว่าหมู่เนาะ เฮ็ดง่ายกว่าหมู่ซ้ำแม่นบ่
แม่นหน่อไม้อันนั้นก็บางเทื่อก็เน่าเนาะคันไว้โดนก็เป็นกลิ่น
แม่นอันนั้นเฮาได้นึ่งมันถ้าเฮ็ดบ่นั่นมันก็เน่าเฮ็ดบ่ถึงก็เน่า อันนี้เก็บไว้โดนฮอดปีหน้าก็บ่เป็นหยัง เฮ็ดตอนน้อยนี่สิ
มุนบ่
พอดี
ของเรามันมุนอยู่